เอามาด้วยเอาเหรียญมาด้วย ร้อยเท่าไหร่ โอ้ ขอบคุณค่ะ
เอาไปหอดที่ดีนะ
เออฮอดอีหลี160ติ
150อะไรแบบ
โอเคเอามาตังมาให้ยาย ตังมาให้ยายเร็ว
เอาไปให้ยายค่ะลุงฝากเอากาแฟค่ะ
ค่ะ โอ้ย เอา ไปให้ลุงวิทย์ไปตังให้ลุงวิทย์เด้อ ลุงวิทย์คนไหน เอาเรียกลุงวิทย์ก่อน เรียกก่อน <laughs> บิด บิด
ขอบคุณนะเอาไปให้ยายค่ะเอาไปให้ยายยายคนไหนคะ
บิด เอาโอ้ยแกล้งเขาอยู่นี่แหละ บิ บิ บิ
เอาลุงจะไปอาบน้ำลุงจะไปสารคามค่ะ
เอามาให้ยายลูก มา
ไหนหนูหน้าหนูมีหมาเหรอ
เราใส่เสียพี่หมา แม่
เป็นแต่ช่างอ่ะ แค่เหม็นเก่ง
จ้าอะไรลูกตัวไหนลูกตัวไหน
โอ้
ออกไหมลูกออกไหม ออกบ่
ถูกเหรอ
ออกบ่
โอ้ป้าน้อยว่าจะซื้ออยู่มันอั้น
อันอีกแล้วโอ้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 
ป้าน้อยไปทำงานก่อนบ๊ายบาย
คุณยายทำไมอะลูก ฮะ ฮะ
ลูกกิ้งอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เขาเก็บไม่หมดเนี่ย
หนูนี่แล้วนี่ของเขาดึกออกไปเลย
โอ
ของเล็กหน่อย
้ของหนูเหรอ
จ้า ย้ายเอาร้านนั้น
ยินสะกดเดี๋ยว
หนูจะไปไหนโอ้จะขึ้นหนูก็
เดี๋ยวบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บก่อน
มันสิขึ้นก็
บ๊ายบายค่ะ เป็นแต่สร้างนาน
ซื้อเขาบอกให้ซื้อ
โอ้ซื้อออก
อะไรลูกเอาอะไรคะ
ใช่ไหม
อ๋อ
โอ้ป้าน้อยจะซื้อให้ร้อยคูณร้อย
อะไร โอ้โอ้โอ้ทาตายายโอ้โอ้ทาคิ้วโอ้เขียนคิ้วให้ยาย โอ้อะไรกัดอะลูก หายเลยเอามาให้ยายซะยายไม่ต้องไปเล่นหรอก ใส่อ่ะใส่ออกเขาบอกออก
ออกละ
ออก
โอ้ป้าน้อยจะซื้อตามนะ
<laughs> จะไม่ได้ไปง่ายหรอกเว้ย
ถูกแล้วป้าน้อยซื้อขนมมาให้นะ
ย่าเลย มาแล้วมาแล้วนั่นมาแล้วกาแฟน่ะจ่ายเลยจ่ายตังค์เดี๋ยวเขาจะจ่ายแก๊ปนะดูนะดูแล้วมึงเจ้าเบิ่งเด้อ มายัง มายัง ไหน ไหนใครจะเป็นคนจ่ายอ่ะ ยับยุยี่หมดแล้วเงินเจ้าอ่ะ อ่ะพี่เพชรเอาตังค์ไปจ่ายก่อน พี่เพชรนะพี่เพชรเอาตังค์จ่ายก่อน หล่นไปแล้ว10 บาทพี่พลอยจ่ายด้วยนะ พี่พลอยจ่ายโอเค ขอบคุณค่ะไอพี่พลอยจ่ายพี่พลอยจ่ายโอ้พี่เพชรจ่าย เอาจ่ายเอาตังเหรียญด้วย โอเค เอาจ่ายน้องเพชรน้องพลอยโอเคขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะจ้าไม่ต้องทอนล้นค่ะครับ โอเค อันนี้กาแฟของน้าอาร์ต น้าอาร์ต หยับจะปู โอเค โอเคอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ค่ะ อันนี้ไม่ได้อันนี้ของผู้ใหญ่ค่ะ ไป แม่ นี่ยายจ๋าแม่มาแล้ว แม่ดูหนูอยู่ ไม่เอาค่ะอันนี้ของลุงวิทย์ของลุงวิทย์ลุงวิทย์ ลุงวิทย์มาเอาเร็ว หนูไม่ขึ้นนะคะไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น จะตก หลอดเจ้าว่าได้กินหรอกเจ้าหาหลอดเอา เขาเล่นหลอดเจ้าแล้วเรียบร้อยมามานี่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 มามานี่มานี่มามานี่ลูกมามานี่เร็วๆมาดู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 นกมากินแล้วนี่นี่นกมากินนกมาขอข้าวกินแล้วนี่ มามามา พี่เพชรจ๋าพี่เพชร no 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 พี่เพชร พี่เพชร no มาดูนกมาแล้วนี่ พี่เพชรนกมาแล้วเหรอนก มาดูนกเร็วๆลูกมานั่นให้บอกมาเจ้าเบิ้งเจ้าเบิ้งความพยายามความพยายามลูกข่อย ไม่ไปหรอกลูกอันนั้นของอาร์ต ของอาร์ตเนาะ เอาไว้ให้อาร์ตนะลูกเนาะ เอิญอาร์ต นะเดี๋ยวนะอาร์ตมาเอา ไปไหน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 ดูนกเรานกมาไหมนกมากินข้าวหรือยังยายเอาข้าวไว้ให้นกนกมาหรือยัง นกมาหรือยังนกเอ้ยมากินข้าวเด้อ มากินข้าวเด้อนกเอ้ย <laughs> น้ำมือเสาย้ายสิออกมาพาออกมาหน้าบ้านสอน ถ้าเขาได้ย่างได้หยังความแข็งแรงเขาก็สิหลาย เนี่ยย้ายกินเขาแล้วมันบ่ป้อนเขาประมาณจากบางที่ก็ครึ่งชั่วโมงย้ายก็สิพาไปอาบน้ำจังสิได้เขาไปอยู่ในบ้านเบิ้งการ์ตูน เบิ้งการ์ตูนเมื่อยังก็สิกินนมเขาก็สินอนหอดเวลาพอดี เด็กน้อยต้องให้เขานอนย่ำเว้นเขาจัง มีเนื้อมีหนังเขาจังไงไว้ สิเล่นยังสิล่ะได้แกะได้ใบได้เฮ็ดยังสิล่ะย้ำนั่นยายบีแล้วสิมาเมียนเองหรอก เด็กน้อยเป็นผู้สะไว้แล้วเป็นผู้เมียน อาบน้ำอาบทีละคน น้องอายุเท่าไหร่แล้วคะคุณยายน้องอายุ ปี6 เดือนแล้วค่ะ จอบทุกเช้าขอบคุณค่ะ ตาตาอยู่ไหนอะลูก ตา เมื่อวานนี้ใครเรียกหาป้าป๋า เมื่อวานนี้ใครเรียกหา เรียกแม่ก่อนสิ ไหนใครเรียกแม่เป็น ว้าขอบคุณดาว100 ดวงค่ะ ขอบคุณดาวนะคะส่งกำลังใจโอ้ย โอ้ยอย่าตีอย่าตีอย่าตีเห็นไหม อย่าตีอ้ายอย่าตีอ้าย ขอบคุณนะคะขอบคุณดาวทุกดวง เบิ้งเบิ้งเบิ้งมึงจะเบิ้ง <coughs> นั่นนั่นนั่นเอาเข้าไปทำไมนั่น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  นั่นนั่น นั่นนั่นนั่นเอาออกมา อย่าลูกอย่าไปเฮ็ดไอ้ <laughs> ไอ้ก็เลียนหนียังสิละเลียนหนีเอา <coughs> โอ้ย เจ็บท้องมาอีกแล้ว มันใช้กระเพาะเอาไปว่า แม่กำลังกลับมาแล้วแม่แอนกำลังกลับมาจากภาคใต้แล้วนะคะ กิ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  กินแล้วเอาของเก่าออกให้หมดเลย ถ้าเขาไม่กินเขาเขาจะถามหามัมมัมเขาจะกินนมหลาย ส่งดาวบ่เป็นส่งกดไลค์กดแชร์ให้ก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะ คุณยายเป็นคนตัดเองค่ะ คุณยายตัดหน้าม้าให้สองเด็กไง อึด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  อึดเอาลากไปเลยลากไปเลยลากไปดูลากไป ไปไป ลากไปโอ้ยเอาพี่เพชรแข็งแรงพี่เพชรแข็งแรงเอ้ย เออเออ เออเอาเออเออเออ จะให้ยายลากให้ไหมล่ะ เออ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 ไปไปเออไปไปเขาหนักเขาว่าไหวเขาบอกให้ไปไป ไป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  กัด เอออย่าเอออย่ากัดเด้ออย่ากัดกันเด้อลูกเด้อ เออ เออ สวัสดีค่ะ อะไรอ่ะลูกอุ้ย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 อะไรคะ ดูน้องเพชรทำน้องพลอยทำอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ย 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 เอ้านั่นไงอุ้ยเก่งจังเลยพี่เพชรเก่งจังเลยอุ้ยอุ้ยฟื้นศาสตร์ออกกันได้ว่าเจ้าเบิ้งบัดเนี่ยเอา ความเก่งความแข็งแรงในต้องยกให้น้องเพชรนะคะ พี่พลอยจะเป็นคนแบบ ละมุนเรื่องผิวเรื่องแบบ เป็นคนนั่นย่านแต่เจ้าของเจ็บจังสีเพื่อนผู้นั้น นะ เออยับไปยับไปเออเขาบอก พี่เพชรจะเป็นคนดูแลน้องพี่ได้เลยที่บอกให้เนี่ย น้องเพชรจะเป็นคนแข็งแรงเจ้าเบิ้ง ก็ยังข่อยยังบอกว่าเขาเป็นผู้ชาย เพิ่นอย่างว่าเจ้าเบิ้งโอ้โอ้โอ้น่ะ เก่ง โอ้น่ะโอ้น่ะโอ้ยนอนแล้วนอนนอนแล้วอุ้ยเบิ้งขาเบิ้งแกเบิ้งขาอุ้ย เอาเลยลูกเอาเลยเอาที่แบบสบายใจไปเลย ต้องอยู่น้ำดินกินน้ำยานี่ละเอา จะเลี้ยงง่าย เอาอึดอึดอึดเอ้ยนอนแล้วนอนแล้ว นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว นอนแล้วโอ้ยนอนสองคนเลยโอ้ย เอ้ย เอ้ย อืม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  อืมอืม อืมอะไรอ่ะลูก อะไรน้องเพชร เอออย่าไปแกะอย่าไปแกะ เขาจะเล่นแบบเหมือนผู้ชายเขาจะเล่นของ แบบแรงๆจะเห็นเล่นแห้ง สวยดุต้องใครเอิ้นสวยดุ
น้องพลอยเห็นกุญแจป่าล่นตรงนั้นบ่
บ่ค่ะ ไม่มีค่ะ
ตกอย่าบอกว่าตกคอเด้อ
ดอกเดียวหรือเป็นพวง
เป็นนั่นสายจ้ะ
โอ้บ่มีจ้อย เออเขาว่าบ่มีเออกระเป๋ากระเป๋า
กระเป๋าไม่มีเงินเลยเอาเงินมาใส่ให้ป้าหน่อย
เห็นกระเป๋า กระเป๋า ว่าเห็นจ้า พี่หลาว่าเห็น
นั่นกระเป๋า นั่นกระเป๋า
กระเป๋า
นั่นนั่น นั่น นั่นนั่น นั่นนั่น
นอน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 เขาบอกให้นอน น่ะพี่เพชรบอกให้นอนน่ะไปไหนน่ะพี่พลอยมาน้องบอกให้นอนนอนนอนน่ะเห็นไหมนั่น
โอ้ย กาแฟ
พวกกอบเก้กอบเก้หรอกนั่นน้องบอกให้นอนน่ะนอน นอนด้วยกันโอเคนั่นแหละนอน นอนเลยโอ้ยโอเค เก่งมากค่ะเก่งมาก ตบตูดโอ้ตบโอ้ตบหลัง เบิ้งเบิ้งไม่ยายบีเพิ่นสิเฮ็ดจังซั่นเอายายบีเฮ็ดไหน ยายบีทำยังไง ยายบีเวลาเอาน้องยายบีจะเฮ็ดจังซั่นนะแล้วก็ ปากเว่อเว่อ นอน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  บอกให้กันนอน อ่ะนะ เขาหักกันเด้อเด็กหน่อยสองคนเนี่ยคอยสิบอกเวลาเขา โอ้อย่ากัดพี่นะ อย่าทำพี่นะโอ้ขาดำ ขาดำเอาเป่าเป่าให้กันด้วยเป่าเป่าเป่าอู้หัวตำกันเป่าเป่าหัวบัดนี้เป่าหัวให้กัน อย่าพี่เพชรพี่เพชรอย่าทำพี่อย่า กัดกัดกัด เอ้ยเอาคืนโน่พอแล้วบัดนี้คืนกันแล้วนะห้ามนะทีนี้คืนกันแล้วโอ้ยกัดยังไงลูกขาดำ อุ้ยขาดำ เดี๋ยวยายเอาขัดออกให้เรียบร้อยหมดนั่นแหละ เห็นไหมดำทั้งสองคนเลย พื้นบ้านมันดำ อุ้ยมาแล้วอะไรมาเอาอะไรนะลูก เนื้อ เจอไผ่ เจ็บจะวาโอ้เจ็บจะวาอะไรเนี่ยเจ็บจะวา โอ้ใจอ๋อเขาอยากใส่ ยายใส่ให้นะ ยายใส่ให้นะคะ น้าวว้าวใส่เองรู้ใส่เอง อุ้ยใส่เองอุ้ยใส่ไม่ถูก ใส่ไม่ถูกเลย อ่ะ ใส่เองเลยใส่เองเลยใส่เองเลยใส่ให้ไปใส่ให้อ้ายไปใส่ให้น้องไปถือไป อ่ะ พี่เพชรนั่งลง นั่งลงสิ พี่เพชรนั่งลงก่อน แล้วค่อยใส่ มาให้ยายใส่มา ยายใส่ให้นะอ่ะ
ใจ
เออมาให้ยายใส่ให้เด้อมา หนูใส่ยังไม่ได้ อยากหอมแก้มจังเลยสาวน้อย <laughs> ลุงฮักสาวจอมดื้อแล้วค่ะ เออกิ เป็นอะไรอ่ะลูก เออถูกต้องแล้วนั่นเออน้องเพชรถูกต้องแล้วถูกข้างแล้วนั่นโอเค นะเออใส่ไปยัดเข้าไป ฝึกฝึกฝึกเป็นการฝึกฝึก ฝึกให้ใส่เองฝึกให้ใส่เอง
ออกจำไป
เออ
ต่อไป
เออ ใส่ไปใส่ได้ไป น้องนั่นนกมากินเขาเหรอ ยายถามว่า เอามา